สไลด์ขึ้นยัง
มันเสียงสะท้อนค่ะอาจารย์
ได้ยินหรือยังครับ
สุดท้ายได้ยินหรือยังครับ ดูครับ มีคนอยู่ไหม
มีค่ะ
อาจารย์จะเริ่มจากการเช็คชื่อนะครับวันนี้เราจะมาเรื่อง วงจรการ
แบ่งกระแสนะครับ
เพื่อนมา
อาจารย์จะเริ่มเช็คชื่อ
เลยนะ
ปนัดดา
ปนัดดา
แสดงว่ามานะครับปิย
เพื่อน ปิยรัตน์
รัตน์
สุดท้ายไทย
ค่ะ
จันนีครับ เพื่อนยังไม่มาครับสุดท้าย
สุดท้ายไทย
ครับ
วันนี้ถ้าเพื่อนมา
บอกเพื่อนด้วยครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่องวงจรการแบ่งกระแสนะครับ
มาดู
วงจรการแบ่งกระแส
นะครับ หรือ
เรียก
อีกชื่อหนึ่งว่า current
divider
divider
จะใช้หลักการของวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะครับ เนื่องจากวงจร ขนานนะครับมีกระแสไหลที่ไม่เท่ากันนะครับ กระแสไฟฟ้าจะถูกแบ่งให้ไหลผ่าน ไปในสาขาต่างๆ ตามพิกัด ความต้านทาน นั้นๆนะครับ ปกตินะครับ
ปกตินะครับวงจรแบบอนุกรมนะครับจะมีการแบ่งแรงดันให้เกือบทุกๆวงจร โดยแบ่งแรงดัน ที่แบ่งออกนั้นจะขึ้นอยู่กับค่าความต้านทานของ ขึ้นอยู่กับความต้านทานที่มีอยู่ในแต่ละส่วนของวงจรนะครับส่วนในวงจรแบบขนานก็มีลักษณะ ในทำนองเดียวกันนะครับ กล่าวคือนะครับ วงจรขนานจะมีการ แบ่งการไหลของกระแสนะครับโดยกระแสไหล โดยกระแสนะครับจะขึ้นอยู่กับค่าของความต้านทาน ในส่วน หรือในสาขานั้นเองนะครับ นี่นะครับคือ วงจรการแบ่งกระแสนะครับ มันจะมาคือวงจรที่ใช้ตัวต้านทาน2ตัวนะครับต่อขนานกัน เพื่อแบ่งกระแสให้ออกเป็น2สาขานะครับ นี่นะครับกระแส IT นะครับคือกระแสหลักนะครับที่จะจ่ายมา ที่ R1 นะครับ ก็จะได้เป็นกระแส I1 นะครับ และจะจ่ายกระแสไฟฟ้ามาที่ R2 นะครับจะได้เป็นกระแส I2 นะครับ
ค่ะเสียงมันสะท้อนกันค่ะ
แป๊บนึงนะครับสุดท้ายอาจารย์กำลังแก้อยู่ครับ
ฮัลโหลครับเสียงติดไหมครับ
ดีแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับ นี่นะครับคือวงจรที่ใช้ตัวต้านทาน2ตัวนะครับต่อขนานกันเพื่อแบ่งกระแสออกเป็น2สาขานะครับ ดูที่รูปนะครับก็จะมีแหล่งจ่ายนะครับ แรงดันนะครับ E นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับ คือยังไม่มีค่านะครับ แหล่งจ่ายก็จะจ่ายมาตามวงจรนะครับก็จะได้เป็นกระแส IT นะครับ กระแส IT นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับโดย มาผ่านที่ตัวต้านทาน R1 นะครับแล้วก็ผ่านตัวต้านทาน R2 โดยจะได้กระแสเป็นกระแส I1 นะครับคือจุดที่แยกมาทาง R1 นะครับแล้วก็กระแส I2 ที่แยกมาฝั่ง R2 นะครับ จากรูป จากวงจรดังรูปที่1นะครับกระแสไฟฟ้านะครับ จะถูก แยกออกเป็น2ทางคือกระแสไฟฟ้า I1 นะครับไหลผ่านตัวต้านทาน R1 นะครับและ กระแสไฟฟ้า I2 นะครับไหลผ่านตัวต้านทาน R2 นะครับในลักษณะดังกล่าวนะครับกระแสไฟฟ้าจะไหลในสาขาใดมากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับค่าความต้านทาน ค่าความต้านทานในสาขาใด มีค่าน้อยกว่ากระแสไฟฟ้าก็จะ ไหลในสาขานั้นได้มากนะครับ ค่าของกระแสไฟฟ้าสามารถคำนวณได้ดังต่อไปนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ นี่นะครับ ก็จะคำนวณหา RT นะครับหรือ R รวมในวงจรนะครับคือ2ตัวนี้นะครับ ที่กำลังขนานกันอยู่นะครับจะได้สูตรดังต่อไปนี้นะครับ R1 นะครับคูณอยู่กับ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 นะครับ เมื่อเราได้ค่า RT มาแล้วนะครับเราก็จะมาคำนวณหา IT นะครับคือ IT ก็คือ I ตัวนี้นะครับ กระแส I รวมนะครับ เราจะได้ IT เท่ากับ E นะครับ E มาจากไหน E ก็คือมาจากแหล่งจ่ายหรือแรงดันนะครับ ส่วนด้วย RT ก็จะมาจาก R ที่เราคำนวณหาตั้งแต่ต้นนะครับ หรือ เราจะ คำนวณหาในรอบเดียวจบก็ได้นะครับก็จะได้เป็น E ส่วน R1 คูณกับ R2 ส่วนด้วย R1 บวกกับ R2 นะครับ หรือเราจะคำนวณหาแหล่งจ่ายนะครับก็จะเป็น E เท่ากับ IT คูณ RT นะครับ หรือ E เท่ากับ IT นะครับคูณ R1 คูณ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 นะครับ เราก็จะได้เป็น ต่อมานะครับเราจะมาคำนวณหา I1 นะครับ I1 จะเท่ากับ E ส่วน R1 นะครับ E ตรงนี้นะครับเราจะได้มาจาก E แรงดันตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาคำนวณหา I1 นะครับ หรือ สูตรคำนวณหารอบเดียวจบนะครับก็จะเป็น IT นะครับส่วน R1 นะครับคูณกับ R1 คูณ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 นะครับ แล้วก็จะมาคำนวณหา I1 นะครับ ก็จะเท่ากับ IT คูณ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 นะครับ ถ้าเราจะต้องการหาค่า I2 นะครับ เราก็จะนำ E ที่เราคำนวณหาได้นะครับ มาส่วน R2 นะครับ เราก็จะได้เป็นค่า I2 แล้วนะครับ นี่ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ วงจรการแบ่งกระแสของ วันนี้นะครับ สุธาไทยยังอยู่ไหมครับ สุธาไทยครับ
อะไรนะคะอาจารย์
เป็นไงบ้างครับทันไหมครับ ทันไหมครับ
แป๊บนึงนะคะอาจารย์
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
คือวงจรการแบ่งกระแสค่ะ
อ๋อ ทันที่อาจารย์สอนไหมครับเมื่อกี้ครับ
หนูไปเข้าห้องน้ำมาค่ะอาจารย์
อ๋อแล้วเข้าใจไหมครับ
เข้าใจอยู่ค่ะ
คิดง่ายๆนะครับก็ลองคิดภาพตามอาจารย์นะครับการแบ่งกระแสนะครับ ก็จะเหมือนที่เรามีสายยาง อยู่สองฝั่งนะครับ ในสายยางจะมี ตัวต้านทานหรือเศษตะไคร่อยู่ในสายยางนะครับ ถ้าก่อมาก น้ำก็จะไหลผ่านน้อย ถ้าตะไคร่ก่อน้อย น้ำก็จะไหลผ่านมาก เปรียบเสมือนน้ำเป็นกระแสไฟฟ้าครับ นี่ก็จะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ก็อาจารย์ก็จะส่งให้ Google ใน Google Classroom นะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับ ไปเปิดดูนะครับ สุดท้ายอย่าลืมบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็จะมี2ข้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วงจร ลองให้นักศึกษาลองคำนวณหานะครับ ค่ากระแสไหลของความต้านทาน R1 และ R2 นะครับ ก็บอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าอาจารย์มีงาน แบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ให้นักศึกษาไปลองทำดูนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยในคาบนะครับ ถ้านักศึกษาทำเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ก็ให้ นักศึกษาไป รับประทานข้าวได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ